สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อช้างวัดพระบรมธาตุวิหารเป็นเนื้อทองแดงรุ่นแรกจังหวัดชัยนาทมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาหลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาหลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางเลยนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตแรกนะผมจะดูนะครับบริเวณสังคติตรงกลางนะครับผมใต้สังคติเนี่ยจะมีขีดนะครับลงมานะครับผมแล้วก็จะมีขีดเส้นลวดขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงสังกติตรงกลางนะครับบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมอยู่ใต้เส้นลวดอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วก็จะมีเส้นนะครับแทงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยผมเอียงให้ดูนะอาจจะเป็นเส้นลวดนะครับแทงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเราเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณนิ้วเท้าท่านนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณตรงนี้จะมีก้อนนะครับเนื้อเกินนะแล้วบนก้อนเนี่ยจะมีเส้นลวดอีกทีหนึ่งนะครับเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมเนี่ยจะมีก้อนนะครับผมเป็นก้อนใหญ่ๆนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณก้อนด้านบนนะครับก็จะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาคมลักษณะแบบนี้นะอ่าเป็นจุดสังเกตนะครับที่สองในการพิจารณาของผมนะเอาล่ะเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้นลวดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับเอาล่ะผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดตรงกลางนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดขึ้นมานะครับบนพื้นเหรียญนะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมานะบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดเชื่อมกันนะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดนะครับหนานูนขึ้นมาคมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่สามนะครับผมแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงพื้นในโบนะครับผมเนี่ยจะมีขีดนะครับหลายๆขีดเลยนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นในโบนะครับผมเนี่ยจะมีขีดหนาๆนะครับผมหลายๆขีดเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วก็จะมีเส้นลวดนะครับยื่นออกมานูนคมลักษณะแบบนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะเป็นจุดสังเกตที่สี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณนิ้วมือเนี่ยนิ้วโป้งเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวานิ้วโป้งนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมเป็นแท่งตรงๆลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเส้นลวดขึ้นไปบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันลักษณะของรูเจาะนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยผิวเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับผมเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะบริเวณตรงพื้นเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับอันนี้บริเวณนะครับตรงเส้นลวดนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงโบนะครับมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเส้นลวดโบเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนะครับบริเวณอักขระเนี่ยก็จะเป็นอักขระหนาๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือบริเวณตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะตรงพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณนะครับในพื้นโบนะครับผมก็จะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่นะถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมยินดีรับเช่าเป็นแสนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณใบหน้าของท่านนะอ่าบริเวณใบหน้าของท่านนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระนะครับเส้นลวดตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนูนคมขึ้นมานะอ่าถ้าเหรียญสวยกว่านี้บริเวณตรงสังกตินะครับก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวนะครับผมอ่าลักษณะนะครับก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับบริเวณเข่าท่านนะครับผมอ่าบริเวณตรงเข่าท่านนะครับก็จะเป็นลักษณะเบอร์เบอร์ลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวานะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตแรกนะผมจะดูนะครับปลายหางสอเสือนะครับกับไม้หันอากาศเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณปลายหางสอเสือนะครับกับตัวไม้หันอากาศเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตแรกของบริเวณด้านหลังนะนี่ผมเอียงให้ดูนะครับจะเป็นเส้นลวดหนาๆคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณปลายทอธงนะครับกับหัวสระอาเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันนะครับผมอ่าเป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณปลายทอธงนะครับกับหัวสระอาเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นั้นเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับจะเป็นเส้นลวดนะครับเนื้อเดียวกันลักษณะแบบนี้เลยนะอ่าเป็นจุดสังเกตที่สองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันจะดูนะครับตัวสอสลาเนี่ยในหัวพื้นตัวสอสลานะครับจะมีขีดอยู่ด้านในนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตัวสอสลานะครับตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยในพื้นนะครับหัวสอสลาเนี่ยก็จะมีขีดนะครับเป็นขีดหนาๆอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ผมเอียงให้ดูนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สามนะครับผมในการพิจารณาของผมนะเนี่ยจะมีขีดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สี่กันจะดูนะครับบริเวณตัวเลขหกนะครับผมปลายเลขหกเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะอ่าแต่ปลายเนี่ยก็จะเป็นปลายแหลมคมนะครับอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณเลขหกนะครับผมเส้นลวดตรงปลายเลขหกเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะตรงปลายเนี่ยก็จะเป็นปลายแหลมคมลักษณะแบบนี้นะครับอ่าตรงตัวเลขหกเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กปกติทั่วไปนะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตนะครับที่สี่ในการพิจารณาของผมนะอ่าเราเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณสระอินะครับมุมด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นเส้นลวดผอมๆนะครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆเสมอกันนะแต่บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดนะครับผอมอยู่บริเวณตรงกลางนะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับเส้นลวดสระอีนะครับมุมด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะเป็นเส้นลวดเสมอกันนะครับแต่บริเวณตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับผอมนะครับหักขึ้นไปนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเส้นเนี่ยเขาจะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่าเป็นจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะอ่าแล้วเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณรูเจาะด้านหลังนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยด้านหลังนะครับเขาจะไม่มีขอบนะครับจะเป็นผิวเรียบตึงนะครับผมแล้วก็จะเป็นเส้นลวดนะครับหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับพื้นเนี่ยบริเวณตรงกลางนะบริเวณตรงพื้นนะครับผมก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงพื้นนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมเส้นลวดนะครับตัวเลขนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่าถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับมูลค่าเนี่ยอยู่ประมาณแสนหนึ่งเลยนะบวกลบนะครับผมอ่าเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตัวหนังสือนะครับบริเวณตรงกลางเนี่ยเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดโดดเด่นนูนคมขึ้นมาเลยนะอ่าอันนี้ก็คือแถวตรงกลางนะครับผมลักษณะนะครับจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับอ่าเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมๆคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่าเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะจดจำให้แม่นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมอ่าด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยแต่งตะไบลักษณะแบบแบบนี้นะ จดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับ ตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมลักษณะนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะการเลื่อยเนี่ยจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะครับตรงมุมฝั่งขวาบริเวณหูบริเวณหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะครับ จดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวานะครับผมอ่ามุมด้านบนนะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงกลางนะครับอ่าถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระนะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะการเลื่อยแต่งตะไบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม การรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ